วันนี้ผัดไทยน้ำซอสจากชุมพรนะคะ แม่ครัวสั่งตรงมาจากปราจีน น้ำซอสจากชุมพรวันนี้อินเตอร์มากค่ะ มาถั่วทีบรู้จักไหมถั่วทีบ มาถั่วทีบ นี่ นี่จัดเต็มมากค่ะ มีทั้งลูกชิ้นหมู เนื้อหมูสไลด์ กุ้งแห้ง กุ้งสด กุ้งสดหมดแล้วเหรอ
อืม
ยัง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 ไม่หมด มีทั้งกุ้งสด กุ้งแห้ง จัดเต็มขนาดนี้ ทำ ทำกระทะละหนึ่งพอชั่น
แม่ของพ่อล่ะ เดี๋ยวพ่อยังไม่ได้ทำกำลังทำ
พวม รู้จักไหมพวม นี่
เดี๋ยวรอก่อน
รอก่อนรอก่อน เทใส่เลยเหลือหน่อยๆนะ น้ำซอสจากชุมพรอร่อยมาก เข้มข้น ซอสผัดปักใต้เขาจะใส่กะทิด้วยนะเขาใส่กะทิเป็นหลัก
อันนี้เหรอเขาใส่แล้วเหรอ
ใช่ใส่กะทิ อันนั้นกะทิมาเคี่ยวแล้วก็ใส่ ไอ้เอาพริกแดงๆอ่ะไปปั่น หัวหอมแล้วก็ ใส่น้ำตาลใส่อะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้เขาบอกมา นี่ บ่ใส่หอมป่ะ
ใส่
มันมีสีเขียวๆอืม
สุกก่อน เส้นมันยังไม่สุก
เส้นเราต้องลวกก่อนนิดหน่อยเพราะมันแข็งนะ อร่อยเลย แซ่บ
ไม่งั้นเราก็ต้องใส่น้ำในในน้ำซอสอีกมันจะได้นิ่ม
ๆอืม เดี๋ยวมันจะเละไปหน่อยนะ
ใช่
เราลวกเอาดีกว่าพอเกือบสุก นี่แซ่บเลย แซ่บเลย อันนี้เขาใส่พริกมาปกติเขาไม่ได้ใส่พริกหรอก
ใช่
วันนี้ทำไมใส่พริกมาไม่รู้
ก็บอกไม่ต้องปรุงละมั้ง
เออไม่ต้องปรุง กินได้เลย ใส่ให้มันสีสวยๆหน่อย นี่แซ่บโลด
พริกมันกินเผ็ดให้มันกินเผ็ด ของตัวเองอยู่นู่นน่ะ
มันมีรสเปรี้ยวรสหวานแล้วนะ อาจารย์มาเอาใส่หอม สุกยัง
ปุริ นี่
มันหวานเหรอเด้
นิดนึงว่ามันเผ็ด
อย่ากินหวานหลังจะเป็นเบาหวาน อืม ใส่ต้นหอม ให้มันเขียวๆ ถั่วงอกหมด
โอ้ยปรับไฟแก๊สได้ซ้ำนั่น
บอก็ปรับ
หรือมันตันบ่วะ
ปรับมันเบาจ้ะปรับให้มันเบา
บอก็ปรับเบาไม่ได้เปิดเต็มที่ อาจารย์มาใส่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแซ่บเลย
น้ำหวานเอาเผ็ดไหม
เอ้าคือปิดแล้วคือติดอยู่
บอลวกน้ำอยู่
บ่
เขายังบ่ปิด
น้ำหวานเอาเผ็ดบอ
เฮ็ด
เอาเผ็ดมันเราจะได้เอาตัวนี้ให้เลย
อืมเอาเผ็ดก็เติมพริกเอง
อันนี้ตอนแรกว่าจะทำให้เอ็กมันมัน
อืม
ไม่กด
กินได้ไหม
จัดเต็มขนาด
ไหนแก้วมึงดิ ให้กูกินด้วย
คุณนะใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งกุ้งใส่ทั้งหมูใส่ทั้งลูกชิ้นโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ฮะ
โว้ย